การปฏิรูปการปกครองสมัยรัชกาลที่ 5 การปฏิรูปการปกครองสมัยรัชกาลที่ 5 มีสาเหตุสำคัญ2สาเหตุที่ทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงการปกครอง 1 คือสาเหตุจากภายนอก และ 2 คือสาเหตุจากภายใน โดยสาเหตุจากภายนอกนั้น คือการต้องปรับปรุงพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้า เพื่อป้องกันการคุกคามจากประเทศมหาอำนาจตะวันตกที่ได้เข้ามาล่าอาณานิคมในขณะนั้น ในบริเวณประเทศเพื่อนบ้านของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส อังกฤษ หรือเนเธอร์แลนด์ สาเหตุที่2คือปัจจัยภายใน ในยุคสมัยนั้นการปกครองแบบเก่า อำนาจการปกครองบ้านเมืองจะตกอยู่กับพวกขุนนาง ถ้าปฏิรูปการปกครองใหม่ก็จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์มีอำนาจมากขึ้นอย่างแท้จริง โดยเราจะไปดูการปรับปรุงระเบียบการบริหารราชการแผ่นดิน โดย1รัชกาลที่ 5 ทรงจัดตั้งสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน หรือ Council of State สมาชิกสภาประกอบไปด้วยข้าราชการที่มีบรรดาศักดิ์เกี่ยวกับราชการแผ่นดิน มีหน้าที่พิจารณากฎหมายต่างๆ และมีหน้าที่ช่วยปฏิบัติราชการ แล้วแต่จะมีพระบัญชา ปัจจุบันตำแหน่งนี้ก็คือองคมนตรีนั่นเอง การปฏิรูปการปกครองส่วนกลางของสมัยรัชกาลที่ 5 มีการปฏิรูปการปกครองส่วนกลางโดยยกเลิกระบบจตุสดมและใช้การบริหารงานแบบกระทรวงตามแบบอย่างของตะวันตก โดยจัดรวมกรมต่างๆที่มีลักษณะงานต่างๆคล้ายกัน เอามารวมไว้ด้วยกันให้เป็นกรมขนาดใหญ่ 12 กรม ต่อมาเปลี่ยนเป็นคำว่ากระทรวง อยู่ในความดูแลของเสนาบดีมี 12 กระทรวง ดังนี้ 1 กระทรวงมหาดไทย มีหน้าที่บังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายเหนือ รวมทั้งเมืองประเทศราชทางเหนือ 2 กระทรวงกลาโหม มีหน้าที่บังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายใต้ รวมทั้งเมืองประเทศราชทางใต้ด้วย 3. กระทรวงการต่างประเทศ มีหน้าที่จัดการเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศ 4. กระทรวงวัง จัดการเรื่องเกี่ยวกับราชสำนัก พระราชพิธีต่างๆ พิจารณาคดีแทนพระมหากษัตริย์ 5. กระทรวงเมือง มีหน้าที่จัดการความปลอดภัยในพระนคร ดูแลรักษาบัญชี ดูแลเกี่ยวกับคุก ดูแลเกี่ยวกับกิจการตำรวจ ภายหลังได้เปลี่ยนเป็นนครบาล 6. กระทรวงเกษตราธิการ มีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องการเพาะปลูก การป่าไม้ เหมืองแร่ การค้าขาย การขุดคลอง โฉนดที่ดิน 7. กระทรวงพระคลังมหาสมบัติ มีหน้าที่จัดการเรื่องภาษีอากร รายรับรายจ่าย รายจ่ายของแผ่นดิน รักษาทรัพย์สินของแผ่นดิน 8. กระทรวงยุทธนาธิการ ดูแลจัดการเกี่ยวกับเรื่องการทหาร ทั้งทหารบกและทหารเรือ ต่อมาได้มีการยุบรวมกับกระทรวงกลาโหม และให้ทำหน้าที่ทางการทหาร เพียงอย่างเดียว 9. กระทรวงธรรมการ เป็นกระทรวงที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดการเรื่องศาสนา การศึกษา การพยาบาล และพิพิธภัณฑ์ 10. กระทรวงโยธาธิการ มีหน้าที่จัดการเรื่องการก่อสร้างต่างๆ ตลอดจนการไปรษณีย์โทรเลขและการรถไฟ 11. กระทรวงยุติธรรม มีหน้าที่ในการพิจารณาคดี รวมการพิพากษาพิจารณาคดีทุกกระทรวงไว้ด้วยกัน 12. กระทรวงมุรธาธิการ มีหน้าที่ดูแลรักษาพระราชลัญจกร ตลอดจนพระราชกำหนดกฎหมาย และหนังสือราชการต่างๆเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ ต่อมายุบรวมกับกระทรวงวังเพื่อความเหมาะสม และรัดกุมมากขึ้น การปฏิรูปการปกครองส่วนภูมิภาคสมัยรัชกาลที่ 5 1. การยกเลิกหัวเมืองเอกโทตรีจัตวา และยกเลิกหัวเมืองประเทศราช 2. จัดการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาล แบ่งเขตการปกครองเป็นมณฑล เมือง อำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน เป็นการรวมอำนาจหัวเมืองเข้าสู่ราชธานีโดยสมบูรณ์ การปฏิรูปการปกครองส่วนท้องถิ่นสมัยรัชกาลที่ 5 1. ทรงริเริ่มให้สิทธิแก่ราษฎร ในการเลือกผู้ปกครองตนเองเป็นครั้งแรก โดยโปรดเกล้าให้มีการทดลองเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านที่บางปะอิน จังหวัดอยุธยา แทนการเลือกตั้งโดยเจ้าเมือง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2440 ทรงออกพระราชบัญญัติการปกครองท้องถิ่น ที่รศ. 116 กำหนดการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านกำนัน โดยอาศัยเสียงข้างมากของราษฎร 2. โปรดเกล้าให้จัดตั้งสุขาภิบาลกรุงเทพเป็นครั้งแรก และสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกที่ตำบลท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีการกำหนดคณะกรรมการประกอบไปด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านทำหน้าที่บริหารงานสุขาภิบาล มีรายได้จากภาษีโรงเรือนในท้องถิ่น การปฏิรูปทางด้านสังคม การปฏิรูปทางด้านสังคมที่สำคัญในสมัยรัชกาลที่ 5 ก็ได้แก่การเลิกทาสและการเลิกระบบไพร่ การเลิกทาส พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เตรียมแผนการในการเลิกทาสโดยมีขั้นตอนดังนี้ ในปีพุทธศักราช 2417 ได้มีการประกาศให้ผู้มีทาสสำรวจจำนวนทาสในครอบครองของตนเอง ซึ่งจะเข้ามาอยู่ในข่ายของเงื่อนไขตามพระราชบัญญัติที่จะออกมาในระยะเวลาไล่เลี่ยกันนั้น เป็นการวางข้อกำหนด เพื่อการตระเตรียมการโดยให้ประชาชนได้ทราบล่วงหน้า และทรงใช้วิธีดำเนินการเป็นขั้นตอน ซึ่งใช้เวลาร่วม 31 ปีเลยทีเดียว อาศัยเวลาเพื่อให้เกิดการปรับตัว พร้อมที่จะรองรับต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมของบรรดาเจ้านายของทาสและผู้ที่ตกเป็นทาส 2. การยกเลิกระบบไพร่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงให้พระบรมราโชบายในลักษณะค่อยเป็นค่อยไปเช่นเดียวกับการเลิกทาส มิเช่นนั้นจะเกิดผลกระทบต่อประเทศ ที่บรรดาพระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางข้าราชการอาจได้รับจากระบบไพร่ การใช้เวลาที่พอสมควรช่วยให้พระบรมราโชบายในการยกเลิกระบบไพร่ของพระองค์นั้นประสบความสำเร็จอย่างงดงาม โดยลำดับสุดท้ายเป็นการตราพระราชบัญญัติลักษณะเกณฑ์ทหาร รัตนโกสินทร์ศก 24 โดยกำหนดให้ชายฉกรรจ์ที่มีอายุครบ 18 ปี เข้ารับราชการทหารในกองประจำการมีกำหนด 2 ปี แล้วปลดไปอยู่ในกองหนุน ผู้ที่ได้รับราชการทหารในกองประจำการแล้ว เป็นการปลดปล่อยคนไทยให้เป็นอิสระแก่ตนเองโดยสิ้นเชิง หลังจากที่ต้องเป็นคนในสังกัดมูลนายมาหลายศตวรรษ ทำให้สังคมไทยเริ่มเข้าสู่ความทันสมัยตามแบบตะวันตก ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการปฏิรูปการปกครองสมัยรัชกาลที่ 5 หวังว่าท่านผู้ฟังผู้ชมคงได้รับทั้งความรู้ความบันเทิง ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ